สวัสดีค่ะมื้อนี้กับมาพ้อกับป้อมซ่าคือเก่าจ้ามื้อนี้ป้อมซ่าสิมี ต้นไม้มาขยายพันธุ์ให้พี่น้องได้รับชมนี่ล่ะ อันนี้คือต้น Hoya ใบเขาจะเป็นแบบนี้ Hoya เที่ยวที่แล้วที่ป้อมซ่าเฮ็ดไปก็คือสายพันธุ์ Hoya คือกันจ้าแต่ว่า Hoya มันก็มีหลากหลายชนิดเนาะแต่ว่า ตระกูลเดียวกันตระกูล Hoya เดียวกันแต่มันก็มี หลายชนิดของ Hoya ป้อมซ่าก็ได้ปักชำไว้แล้วก็มื้อนี้สิมาแนะนำวิธีขยายพันธุ์ Hoya แต่อันนี้ Hoya อีหยังป้อมซ่าก็บ่รู้กันเอามาจากเพื่อน แล้วอีกต้นหนึ่งก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้ก็ Hoya คือกัน นี่ Hoya อันนี้ของป้อมซ่าซื้อมา กำลังงามจ้ะพอซื้อมาตอนแรกๆอ่ะ เขาไม่ได้แตกพุ่มสวยขนาดนี้นี่ สวยไหมเอ่ย Hoya ถ้าเลี้ยงเขาไปสักพักถ้าเขาได้โดนแดดอย่างเต็มที่เดี๋ยวเขาก็สิมีดอกจ้ะดอกมันสิออกเป็น พุ่มลงมาตระกูลของ Hoya ถ้าผู้ใดไปเสิร์ชเบิ่งก็คือสิเห็นว่าดอกเขาสิเป็นแบบใดเนาะ เนี่ยป้อมซ่าก็ได้ปักชำ Hoya ที่ป้อมซ่าเอามานี่ไว้ อันนี้เราปักชำแล้ว ปักชำแล้ว ไม่ตัดป้อมซ่าตัดแช่น้ำไว้แล้วก็แช่ไว้จนลืมจนน้ำนี่สิแห้งอะจ้ะพี่น้องก็เลยพอดีก็เลยไปเห็นก็เลยเอาถึงเวลาสิต้องปักชำเขาแล้วเดี๋ยวก็เลยก็สิได้มา บอกวิธีการ ขยายพันธุ์ Hoya ให้พี่น้องได้รับชมกันนะจ๊ะเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยจ้ะพี่น้องว่าวิธีการที่ป้อมซ่าเฮ็ดแบบใดเนาะ โอเคเรามาดูวิธีการขยายพันธุ์ของ Hoya เลยค่ะ นี่อันนี้เป็น Hoya อีกสายพันธุ์หนึ่งแต่ว่าสายพันธุ์ที่ป้อมซ่าปลูก เป็นสายพันธุ์นี้ แต่เป็นตระกูล Hoya เหมือนกัน เขาจะมีดอกเขาให้ดอกที่สวยงามอันนี้ป้อมซ่าสาธิตให้เบิ่งเพราะว่าตอนที่ป้อมซ่าซ้ำไว้นะ ชำไว้ประมาณ 2-3 เดือนชำจนลืม ก็ดูรากเขา ก็เลยต้องเอามาปลูกแล้ว ปลูกไว้เผื่อ เข้าหน้าฤดูหน้าซัมเมอร์ เขาก็สิได้ใหญ่พอดีเต็มที่อ่ะ วิธีปักชำของป้อมซ่า ใส่จุ่มน้ำไว้ก่อนหรือสิซ้ำลงดินเลยก็ได้จ้ะให้เราตัดประมาณมันเป็นเครือเนาะ Hoya ตัดเอาถ้าสมมติว่าของไผมีเครือยาวอยากขยายพันธุ์ก็ตัดแบบว่า ติดโคนเลยก็ได้หลายเครือพอตัดเสร็จปุ๊บ ตัดใต้โคนนี้ประมาณอย่างนี้ ตัดอย่างนี้เนาะ แล้วก็เอาใบตัวนี้ออก แล้วก็จุ่มน้ำไว้ จุ่มน้ำไว้คือที่ป้อมซ่าเฮ็ดนี่ จุ่มน้ำแบบนี้ ตอนที่ป้อมซ่าเฮ็ด นี่ เราก็ตัดมาแบบนี้ รากเขาก็จะออก ตามกิ่งตา คือแบบสมมุติก้านหนึ่งมันยาว มันยาวเนาะ เฮาก็แบบว่าในเฉพาะเครือหนึ่งที่มันยาวนะ เฮาสามารถได้หลายอัน สามารถเฮ็ดได้หลายต้นเลย นี่ อันเนี้ย ป้อมซ่าตัดมาแค่เครือเดียว เอามาจากเพื่อน นี่ มันก็จะเกิดขึ้นอย่างเงี้ย เนี่ย ถ้าอันนี้มันบ่โดนน้ำ ป้อมซ่าบ่ได้เห็นมันโดนน้ำ มันก็เลยออกน้อย น้ำมันแห้งไปด้วยหนึ่ง อันนี้เยอะเลย ราก เนี่ย เราตัด แต่ต้นนี้ป้อมซ่าจะไม่ตัดนะ ป้อมซ่าจะมาสาธิตให้เบิ่ง สมมุติตัดตรงนี้ปุ๊บ แล้วเราก็ตัดแค่คอ ใต้ตรงนี้ แล้วก็เอาใบตรงนี้ออก แล้วก็จุ่มน้ำ แล้วรากเขาก็จะออกตามแง่งตรงเนี้ย นี่ เหมือนกับตรงนี้แหละ รากที่เขาออก เขาจะออกตาม ใต้ตา นี่ เขาจะออกตามตรงนี้ เนี่ย วิธีการแช่น้ำไว้ หรือถ้าใครจะปักชำลงดินเลยก็ได้ ก็ใช้สูตรเดียวกัน ปักชำลงดิน อ่ะ โอเค อันนี้มันเป็น Hoya อีกพันธุ์หนึ่ง เขาก็ให้ดอกที่สวยงามเหมือนกัน ป้อมซ่าล้างกระถางมาเรียบร้อย กระถางนี้เหมาะกับ กระถางสีขาวเราสามารถใช้แขวนได้ เหมาะกับกันพอดี เฮาบ่ต้องใส่กระถางใหญ่ เพราะว่าต้น Hoya เฮามันน้อย เฮาก็บ่ต้องใส่ใหญ่ ใส่ดินเลย ใส่ดิน ป้อมซ่าก็สิเอานี่วางลงไปก่อน วางลงแล้วเราค่อยเอาดินมาถม เพราะว่าเราจะระวังไม่ให้รากเขาแบบ เกิดความ กระทบกระเทือนหรือว่ารากเขาขาดเนาะ แล้วเราค่อยเอาดินมา ใส่ข้างบนอีก ทำอย่างนี้เพื่อไม่ให้รากเขากระทบกระเทือนหรือรากเขาขาดไป เดี๋ยวพอรากเขาติดรากเขาอะไรแล้ว เราค่อย ไปเปลี่ยนกระถาง นี่อันนี้ป้อมซ่าก็สิตัดออก เพราะว่านี่รากเขา ติดแล้วแต่ว่า ป้อมซ่า ใส่น้ำไว้น้ำจนแห้งบ่ได้เบิ่งน้ำให้เขา นี่ก็จะตัดเนี้ย เวลาเราตัดชำก็ตัดอย่างเงี้ย นี่ เอาลงอย่างนี้เลย เสร็จปุ๊บเราก็เอาดินมาใส่ข้างบน คือพยายามที่จะบ่แบบว่าปักเขาลงไปเพื่อรากเขาสิเกิดความกระทบกระเทือนของป้อมซ่านะ เพราะรากเขากำลังสวย เราไม่อยากให้รากเขาขาดเราก็ทำอย่างนี้ ตระกูลของ Hoya นี่ มันมีหลายแบบหลายชนิด ของป้อมซ่าก็มีหลายคือกันหลายชนิด พอเห็นของเพื่อนแล้วก็ขอแบ่งเข้ามา ตัดแบ่งเข้ามาแล้วมาชำเพราะว่าเราไปซื้อแค่ต้นที่เขาอันนี้มาเรียบร้อยแล้ว คือมันก็เป็นราคาเนาะ อันนี้ก็เสร็จแล้วเราก็ทำการรดน้ำ ถ้าเกิดว่ามันติด ถ้าเขาเกิดเขาติดเสร็จปุ๊บ แล้วเราค่อยเอาปุ๋ยมาใส่ อย่าเพิ่งไปใส่ปุ๋ยตอนที่เขาปลูกใหม่ๆ เพราะว่ามันเขารากเขายังบ่ได้ติดดี มันสิร้อน มันสิไปลวกรากของอันต้น Hoya เฮา นี่ ผมซากอะ เสร็จเรียบร้อยแล้ววิธีการปลูก ง่ายนิดเดียวดูใบเขาสวย แล้วก็ใส่กระถางนี้ รดน้ำ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ โอเค หลังจากที่แบบว่าพี่น้องได้เห็นวิธีการขยายพันธุ์ของต้น Hoya แล้ว ถ้าผู้ใดมีอยู่บ้านก็อย่าลืมแบบว่าขยายพันธุ์หรือว่าถ้าเกิดมันหลายจนเกินไปก็สามารถขยายพันธุ์แล้วเอาไปฝากพี่ฝากน้องฝากเพื่อนๆก็ได้จ้ะผู้ใดที่ชอบหรือรักในการปลูกต้นไม้เนาะก็เป็นของฝากได้อย่างหนึ่งของฝากที่ดีได้อย่างหนึ่งเนาะก็อย่าลืมเอาเคล็ดลับที่ป้อมซ่านำมาฝากเพื่อนๆเอาไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะถ้าผู้ใดยังบ่รู้เคล็ดลับหรือว่ามือใหม่ก็ลองศึกษาเบิ่งเกี่ยวกับต้นไม้ก็คลิปนี้ป้อมซ่าก็มีมาฝากไว้ส่ำนี้ละจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้อมซ่าด้วยจ้าพ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ